สวัสดีครับได้เวลามาสนุกกับคลับที่ทำให้คุณได้ใกล้กับ
สวัสดีค่ะ
star ของคุณมากขึ้นใน Star Club Close to
Close to วันนี้นะคะขอบอกว่ามันแซ่บมากๆ
ถูกต้อง
วันนี้เราจะนำไปดูภาพบรรยากาศนะคะกีฬาสีของ Exact กัน พูดถึงความสนุกนะคะเรื่องเต้นๆ
อืม
เรื่องมันๆ อย่างนี้
อืม
ทำให้แอปนึกถึงพี่แกลนกับพี่ฮั่นค่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ไม่จะไม่รู้ ใครมันจะไปเข้าใจ ไม่เข้าใจ
และสำหรับข่าวดีสำหรับแฟนคลับของพี่กันนภัทรนะคะ
ครับผม
ตอนนี้ค่ะเรามี New Release Single มาให้ฟังกัน
อืม
ขอในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ